สวัสดีครับมื้อนี้มากินเนื้อย่างนำกันเด้อครับ เด้อแซ่บๆครับผมโอ้ยหม้อกำลังร้อนๆครับ บัดนี้ล่ะครับ ผมที่กินแซ่บๆครับเบิ่งคลิป ตอนแรกมันก็ดูมันสิเป็นจั่งใดครับ โอ้ยฮ้อนอายห้วนๆอยู่ครับฟดบุกๆๆๆๆอยู่ครับมาครับมา โอ้ยผมก็จะเป็นขีบมือสั่นครับนะ อ่ามาครับมามามา ตอนแรกครับ ตอนแรกตอนแรกน้ำจิ้มใส่เบิ่งก่อนดู มันสิเป็นจั่งใดเอ้าซิมคำแรกเบิ่งก่อนดู คือสิเย็นสบายดี เอาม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 ากินนำกันพี่น้องครับคำโตๆเป่าก่อนนะครับ มันสิลวกปากผมครับบัดทีนี้ครับ เป่าคักๆครับโอ้ฮ้อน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 กินบ่ได้กินบ่ได้จังสิโอ้โอ้กินได้หน่อยเดียวครับซิมเบิ่งครับซิมเบิ่ง เออฮ้อนฮ้อนฮ้อน ลองคำแรกนะครับเด้อลองคำแรกครับคำแรกครับ โอ้ฮ้อนคักโอ้โอ้โอ้จังใดผมก็สิอดกินดอกครับฮ้อนก็ได้ผมหิวแฮงครับ งำแซ่บครับแซ่บแซ่บแซ่บ ทั้งเนื้อทั้งกุ้งครับผมโอ้ยบ่ไหวครับบ่ไหวครับฮ้อนแฮงครับต้องได้ดื่มน้ำนะครับ ดื่มน้ำจะข้าวก่อนเด้อครับเด้อ อืมจังใดผมก็หิวน้ำแห้งฮ้อนก็ฮ้อนครับผม อ่าตอนต่อไปครับ ตอนนี้เครื่องจักรกำลังเริ่มทำงานครับผม เครื่องจักรกำลังเริ่มทำงานเอาขีบตอนที่หนึ่งมันก็เนาะมันสิเป็นจังไดครับผม เป็นจังไดเนาะนี่เนาะคือเป็นแต่ฮ้อนแท้เนาะบัดทีนี้ผู้เสียข้างๆก็มีแต่บังคับให้กินครับผม อ่าน้ำจิ้มตอนแรกครับ ตอนที่สองครับเข้าไปแล้วครับบัดทีนี้ครับ มันก็นะราดให้มันแซ่บๆมันก็นะครับ มันยังสิฮ้อนบ่ครับนี่ครับ มาครับมา อ่าตอนที่สองครับ ตอนที่สองกำลังเริ่มครับ เป่าก่อนนะครับ มันฮ้อนแฮงครับบ่เป่าบ่ได้ครับ อู้ฮ้อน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  อดอับจังใดก็ได้ มันหิวแฮงครับผม มาครับมากำลังตอนที่สามกำลังเริ่มครับ โอ้มือเข้ามานี่มือน้องผมล่ะครับนี่ครับ อยากกินน้ำแห้งครับผม อ้ายกำลังอัดคลิปอยู่ครับผมน้องก็เลยอยากกินคือกันครับ ก็เลยเดมือมาครับผม โอ้ฮ้อนอีกแล้วครับ ผมซิมน้ำจักบาทก็เด้อครับเด้อ อือฮ้อนแห้งๆครับ ผู้เสียให้กินก็เสียเสียครับ นี่ครับ ตอนที่สามครับผมโอ้เป่าก่อนนะครับเด้อมันฮ้อนครับอีหลีครับโอ้ฮ้อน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 โอ้บ่ได้บ่ได้ อ่าต้องเป่าครับ ผมลวกปากผมนะครับสองคำนี่คำที่สามครับผม อ่าได้กัดเป็นเงียงเอาครับผม โอ้แซ่บครับผม มาเด้อครับเด้อกินนำกันครับ มาครับน้ำซุปแซ่บๆครับผม อ่าลองอยู่ อ่ากำลังเดือดๆมันก็นะครับ เด้อโอ้ฮ้อนครับฮ้อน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  มาครับ กินนำกันคำที่สี่ครับผม แซ่บครับผมตักตอนใหญ่กับอะไรครับมันฮ้อนแห้งแห้งครับ มาครับมา มาเด้อครับเด้อมื้อนี้ ฉลองครับ ฉลองงานใหม่พ่อผมครับ อ่าฮ้อนครับผมสิคายออกก็ผมก็เสียดายครับ มาครับ กินนำกันครับเลียๆลืดรสครับผม โอ้กำลังแซ่บครับ มาเด้อครับเด้อ กุ้งก็มีครับ เนื้อก็มีครับโอ้ยฮ้อนอีกแล้วครับ ผมก็ถือที่ได้กินแต่น้ำนี่แหละครับ มันฮ้อนแฮง มาเด้อครับพี่น้องเด้อแต่ว่าอย่าลืมนะครับ เด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนำแน่ครับ อ่า เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกัน ผมก็สิมีแนวดีๆ ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งต่อๆกันไปนี่แหละครับผม